มาถึงเรื่องความรักนี่อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับใครที่เกิดวันศุกร์นะในเดือนนี้นะอาจจะต้องระวังนะครับใครที่โสดนะใครที่โสดคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับเราเท่าไหร่นะครับอ่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังนะคนที่เข้ามาต้องดูกันให้ยาวดูกันให้นานนะใครที่เกิดวันศุกร์ห้ามเชื่อใจใครนะครับที่เจอกันในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะส่วนใครที่มีคู่นะครับคนที่มีครอบครัวก็ต้องระวังนะครับเพราะเดือนนี้ความรักของคุณค่อนข้างจะขุ่นมัวนะครับจิตใจของคุณอาจจะเศร้าหมองเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับนะอย่างที่บอกไปนะการงานการเงินดีแต่เรื่องความรักอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับใครที่ เป็นคนวันศุกร์อาจจะเหนื่อยกับเรื่องอะไรเรื่องความรักคืออาจจะไม่ได้ดั่งใจนะความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราอยากให้เขาทำแบบนั้นแต่เขาไม่ทำตามใจเรานะในครอบครัวนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะต้องใจเย็นๆลง